คุณผู้ชมครับวันนี้จะนำมา ท่านมา ศึกษาสารคดีเกี่ยวกับ นก แก้วชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่า นกแก้วแขกเต้านะครับคุณผู้ชม ลักษณะของนกแก้วแขกเต้านี้ก็จะ ออกเป็นสี เขียวนะครับ ตัวผู้นี่จะมีลักษณะปากเป็น สีเหลืองนะครับหรือว่าสี ส้มนะตัวผู้จะออกลักษณะปากเป็นสีส้มนะครับ นะ นี่เป็น เพศผู้นะครับจะมีปากออก จะงอยปากจะเป็นสีส้มนะครับ นกแก้วแขกเต้านี่นะครับคุณผู้ชม เท่าที่สังเกตดูนี่กำลังศึกษาดู เรื่องของการขยายพันธุ์ของมันนะครับ มันจะเริ่มผสมพันธุ์ในช่วง ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวานะครับนี่เท่าที่สังเกตมาช่วงปลายเดือนธันวามกรานะครับมัน ก็มาดูว่า มันจะมีการวางไข่หรือยังนะครับก็ อันนี้ก็อุตส่าห์ทำที่วางไข่ให้มันนะครับ อันนี้ทำด้วย ท่อพลาสติกนะครับ มันก็ยังไม่ไข่นะยังไม่ไข่นะครับ ซึ่งมันผสมพันธุ์มาในช่วงปลายเดือนธันวามกรา เรื่อยมาจนถึงบัดนี้ถึงเดือน จะเข้ากลางเดือนกุมภาแล้วนะครับ จะเห็นว่า ทำที่วางไข่ให้มันหลายรูปแบบแต่มันก็ไม่ไข่นะครับ ไม่วางไข่ ตอนนี้เอาโพรงไม้มาใส่ ทางซีกโน้นนี่ได้เจาะโพรงให้มันนะครับ แต่มันก็ยังไม่ชอบนะครับมันยังไม่ชอบนะ เนี่ยมันก็มา เจาะอีกด้านหนึ่งนะครับนี่มันมาเจาะของมันเองนะครับนี่นะ เนี่ยมันเจาะของมันเองนะครับ มันมาเจาะโพรงเอง เข้าใจว่าที่ทำไว้ให้มันคงจะไม่ชอบนะครับ มันก็เลยมาเจาะเองนะครับนี่ที่มองเห็นนะครับ มันกำลัง เนื่องจากว่า ไม้อันนี้มัน เป็นไม้ที่ แห้งตายมานานแล้วนะครับที่ใจกลางมันก็อาจจะผุนะอาจจะผุ มันก็อาจจะเจาะได้ง่ายกว่าปกตินะครับนี่มันกำลังเจาะเข้าไปนะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะว่า เมื่อสักครู่นี้เอาไฟฉายมาส่องดูนี่ มันเข้าไปอยู่ลึกทีเดียวนะ แต่ตอนนี้มันออกมาทำที่ปากกระบอกนี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กำลังศึกษาดูว่ามันจะวางไข่ในนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจ นะครับทีนี้มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าในช่วงนี้มันจะดุมากนะซึ่งมีตัว เมียอยู่2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะไปอยู่ในโพรงพลาสติกที่ทำให้อยู่ข้างในนี่นะ มันจะดุมากมันจะ ตีจะกัดกันอยู่ นะครับเมื่อเห็นตัวเมียอีกตัวหนึ่งมาใกล้หรือตัวผู้มาใกล้อย่างเงี้ยมันก็จะ เข้าไปจิกตีทันทีนะครับ เข้าใจว่านิสัยมันจะเปลี่ยนไปนะซึ่งปกติมันก็จะไม่ต่อสู้กันนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันจะวางไข่เนี่ยมัน รู้สึกมันจะนิสัยหรือ ความดุร้ายของมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาทันทีนะครับ แม้แต่มือเราจะไปจับแหย่ไปใกล้อย่างนี้ก็ไม่ได้มันจะ เข้ารุมตีทันทีนะครับ นี่นิสัยมันเปลี่ยนไปนะครับ ก็อาจจะศึกษาต่อไปอีกทีว่ามันจะวางไข่ ในนี้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะ อีกตัวหนึ่งมันเข้าไปอยู่ในโน้นกำลังโผล่หัวออกมานะ อยู่ในโพรงที่ ทำให้ด้วยพลาสติกนะครับ นะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะ ไข่ตรงนี้วางไข่ตรงนี้หรือเปล่านะเพราะว่าบางครั้งมันก็เข้าไปอยู่ ในโพรงทางด้านโน้นนะในโพรง นะทางด้านโน้นที่มีตัวผู้เฝ้าอยู่นะครับ มันก็ มีโพรงเหมือนกันนะ ลองไปดูโพรงทางด้านนี้ที่ทำให้นะครับแต่ว่า มันก็ ไม่ค่อยจะ แน่ใจว่ามันจะมาวางไข่ในโพรงนี้หรือเปล่านะ มีโพรงด้านนี้นี่ทำไว้ให้มันเหมือนกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมา วางไข่หรือเปล่าเนี่ยโพรงทางด้านนี้นะครับ นี่ตอนนี้มันเข้ามาอยู่ ในโพรงของ พลาสติกที่ทำให้นะครับนี่ เนี่ยมันก็มาเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับแต่ยังไม่วางไข่ซึ่งมันผสมพันธุ์มา เดือนกว่าจะเข้า2 เดือนนะครับซึ่ง ลักษณะของนกนี่มันไม่เหมือนกับไก่ ซึ่งไก่นี่มันจะผสมพันธุ์อย่างไก่แจ้เนี่ยมันจะผสมพันธุ์ไปวางไข่ไป ขณะผสมพันธุ์ไปมันก็วางไข่ไปเรื่อยๆนะครับไก่แจ้แต่ว่านกนี่ นี่ยังในเดือนกว่าจะ2 เดือนแล้วเนี่ยมันยังไม่วางไข่เลยนะครับ ก็จะศึกษาต่อไปอีกทีว่ามันจะเริ่มวางไข่ในช่วงไหนนะครับ ส่วนตัวนี้มันกำลังมา ทำรังกันใหญ่เลยนะมันมาเจาะเองนะฮะ เพราะว่าเจาะหมุนวนให้มันไม่ชอบนะมันไม่ชอบ นะหรือจะเอา วัสดุอย่างอื่นมาทำรังให้มันก็ยังไม่ชอบนะครับ มันก็เลย มาเจาะโพรงให้มันกว้างขึ้นด้วยตัวมันเองนะครับ นะนี่มันเข้าไปอยู่ในโพรงนะครับ อยู่ในโพรงนะครับ มันกำลังมันเริ่มเจาะมาได้ หลายวันแล้วนะ 3-4 วันแล้วนะที่มันเจาะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ ศึกษาดูอีกทีว่าพฤติกรรมมันจะแสดงอะไรให้เราได้เรียนรู้บ้างนะครับ ครับนี่เป็นการเรียนรู้ ธรรมชาติเกี่ยวกับ นก แขกเต้าหรือว่านกแก้วประเภทที่เรียกกันว่า นกแก้วแขกเต้านะครับ นี่จะเห็นว่ามันผสมพันธุ์มา ตั้งแต่ปลายเดือน ธันวา มกรา นี่กลางกุมภานะครับ ก็ยังไม่เห็นว่ามันวางไข่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าที่แน่นอนมันจะวางไข่ในช่วงไหนนะครับ อย่างก็ตามช่วงนี้ก็ดูว่าตัวเมียก็จะหา รังหาอะไรที่จะวางไข่แล้วนะครับ เนี่ยที่โพรงไม้ที่ทำให้นี่ก็ เข้าใจว่ามันน่าจะได้ที่ที่จะวางไข่แล้วนะครับ นะโพรงไม้ที่เห็นนี่นะครับ ก็ติดตามดูอีกทีว่ามันจะ เริ่มวางไข่ได้ในวันไหนนะครับนี่เป็นการ ศึกษา สภาพชีวิตและก็การขยายพันธุ์ของ นก นะครับซึ่งเป็น นกแก้วชนิดหนึ่งที่เขาเรียกกันว่านกแก้วแขกเต้านะครับ เนี่ยตัวนี้รังนี่มันมาเจาะเองนะครับเพราะว่าเดิมทีนั้น ได้ทำให้เจาะเฉพาะด้านฝั่งโน้นนะครับ แต่ทีนี้ มันมาทำซะเองเรามา เอาปากของมันเนี่ยมาใส่มากัดมาแทะตรงนี้นะฮะ จนเป็นโพรงเข้าไปนะ จนสามารถอยู่ได้นะครับเนี่ยนะ ก็เชื่อว่ามันน่าจะวางไข่ในตรงโพรงนี้นะครับ นะด้านบนก็เป็นตัวผู้ซึ่งมีอยู่2ตัวนะครับ นะ ตัวเมียก็มี2ตัวแต่ตัวนี้ยังไม่เห็นเลยว่าตัวเมียจะอยู่ในโพรงตรงนี้ ที่ทำให้ด้วยพลาสติกสีดำนะครับ กล่องพลาสติกสีดำ แล้วก็เอา ไม้มาปิดไว้ที่ด้านหน้าของ ปากทางเข้าไปในนี่นะครับ นี่ ครับที่เป็นการเฝ้าดูศึกษาพฤติกรรมของ นกแก้วแขกเต้านะครับ เพื่อเป็นการ เรียนรู้พฤติกรรมมันว่า มันมีสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่เขาจะ เชื่องมากนะเนี่ยเขาจะเชื่องมาก นะซึ่งเราเลี้ยงมาตั้งแต่มันยัง เล็กๆอยู่นะครับ เพราะนั้นมันจะเชื่องมากสามารถที่จะ จับมันได้เลยนะครับยกเว้นว่ามัน อาจจะ ฟันมันอาจจะ คม แหลมมากตรงจงอยปากนะครับ นี่ บางทีมันมา เลียมือบางทีมันก็กัดนะครับ นี่ที่เรา เอามือไปใส่มันนะ ที่เชื่อว่าถ้าเอามาจากนอกกรงมันก็คงจะไม่หนีไปไหนนะมันคงจะ อยู่กับเรานี่นะแต่ว่าเราก็ ไม่เชื่อใจมันเท่าไหร่นะครับ ก็ให้มันอยู่ในกรงนี้ไปก่อนนะครับ นี่คือเป้าหมายอยากจะลองขยายพันธุ์ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เผื่อมันได้ผลนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมัน วางไข่ไปทีหนึ่งแล้วแต่ว่า ไม่ฟักออกเป็นตัวอ่อนนะครับคือเน่าไปเฉยๆ อาจจะเนื่องจากมันไม่มีเชื้อหรือยังไงไม่แน่ใจเพราะช่วงนั้นตัวผู้ยังไม่ได้เอามา ใส่ในกรงนี้นะครับ แล้วก็หรือจะเป็นเพราะว่ามันไปทำโพรงอยู่ที่ใต้ดินก็ไม่รู้นะ เพราะว่าช่วงปีที่แล้วมันไป เจาะโพรงใต้ดินแล้วก็ เข้าไปวางไข่ในโพรงใต้ดิน ปรากฏว่า นานสังเกตดูว่าทำไมมัน ฟักไข่นานทำไมไม่ออกเป็นตัวสักที ดูอีกทีปรากฏว่าไข่มันเน่านะครับ อันนี้ก็ ลองดู ปีนี้อีกทีนี่ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย นะมันอยู่ในช่วง กำลังเข้าใจว่ามันคงจะต้องการที่จะวางไข่นะครับ ตัวผู้นี่จะไม่คุ้นนะจะจับอยู่โน้นตัวผู้ ทั้งคู่นี่เป็นตัวผู้หมดนะครับ เนื่องจากเพศผู้นี่ ไม่ได้เลี้ยงมาแต่ เล็กนะครับมันก็เลย ไม่เชื่องไม่คุ้นคนนะครับ ส่วนเพศเมียนี่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะครับมันก็เลย คุ้นมากนะครับคุ้นมาก ครับ ก็จะเรียนรู้ศึกษาดูอีกทีว่า มันจะวางไข่มันจะขยายพันธุ์ได้หรือเปล่านะครับ